ครับแกะกล่องลองคมนะครับ EP นี้ผมภูมิใจนำเสนอ มีดที่ผมรอมาประมาณ 6 เดือนนะครับ ครึ่งปีเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูนะครับกล่องใหญ่ๆเลยนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรนะ นี่ดูพร้อมกันเลยนะครับ ดูนะครับว่าด้านในจะมีอะไร แกะตรงไหนเนี่ย เล่มนี้ผมสั่งมาครึ่งปีได้นะครับ โอ้ยยาวเหยียดเลยนะ แพ็คมาดีเลยนะเนี่ย 2-3 ชั้น มาแล้ว เห็นยังครับ เห็นลำไรลำไรยังครับ เผยมาแล้วครับ1ส่วน โอ้โหสวย โอ้ โอ้โห เป็นมีด cutting นะครับ โอ้สันหนาปึก โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับมีด cutting เล่มนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีด cutting สวยๆอีกเล่มหนึ่งมาให้ทุกคนชมกันนะครับ มันเป็นงานเหล็กตีร้อนจากช่างปุ้มนะครับ หรือว่าพระอาจารย์ปุ้มที่คนในวงการมีดเราเรียกกันนะครับ แต่ผมเรียกว่าน้าปุ้มนะครับ น้าปุ้มเป็นคนนครพนมนะครับ เริ่มทำมีดเป็นจริงเป็นจังตั้งแต่ปี 2008 นะครับ เขาก็ปักหลักสร้างมีดอยู่ที่อำเภอนครหลวงริมลำน้ำป่าสักจังหวัดอยุธยานะครับ น้าปุ้มเป็นช่างมีดที่ผสมผสานระหว่าง การทำมีดของช่างพื้นบ้านนะครับ กับ การทำมีดสมัยใหม่นะครับ ที่ใส่ใจสูตรเหล็กที่ใช้ทำใบนะครับ กับอุปกรณ์ทันสมัยไฮเทคต่างๆนะครับ เขา ใช้การพัฒนาขึ้นมานะครับ ระหว่างช่างมีดพื้นบ้านกับ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ น้าปุ้มคนนี้นะครับเป็นหนึ่งใน3ครูมีดที่ก่อตั้งการแข่งขันมีด cutting ขึ้นมาในเมืองไทยนะครับ เขาก็เริ่มทดสอบแล้วก็แข่งขัน มาด้วยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ เริ่มแรกนะปุ้มเขาก็ใช้มีดที่มีอยู่นะครับมาแข่งนะครับเป็นมีดแคมป์มีดใช้งานทั่วไปนะครับเราก็เริ่มพัฒนามีดมาเรื่อยๆให้เหมาะกับการแข่งขันนะครับ แล้วพอมีช่วงหนึ่งนะครับ ก็มีการสั่งมีดแข่งขันเข้ามาจากเมืองนอกนะครับ มีดแข่งขัน cutting แท้ๆเลยนะครับ ช่างมีดบ้านเราหลายคนนะครับ รวมทั้งน้าปุ้มด้วยก็ได้สัมผัสกับมีดพันธุ์แท้นะครับ จากเมืองนอกนะมีด cutting กันนะครับ ก็เอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้เหมาะกับมือคนไทยนะครับ หลังจากที่แข่งมีด cutting ประมาณ 3 ปีนะครับน้าปุ้มก็ออกแบบมีดเจ้า Hammer ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เขาเปิดตัวต้นแบบนะครับตัว prototype เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปี 2014 นะครับ ผมเห็นมีดครั้งแรกนะครับใน Facebook ของน้าปุ้มนะครับ โอ้โห ผมตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ชอบมันตั้งแต่ตัวต้นแบบแล้วนะครับ ตัวนั้นยังไม่ค่อยสวยนะ ยังมีรอยแทงบุ้งแทงตะไบ ที่ตัวด้ามอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยสวยแบบนี้นะครับ ยังไม่สวยงามเท่านี้นะครับ น้าปุ้มก็ใช้แข่งขันนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เจ้า Hammer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับปรุงให้เหมาะกับมือคนไทยนะครับ ที่ใช้แข่งขัน จนถึงวันนี้นะครับ ประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ ที่น้าปุ้มเขาพัฒนาเจ้า Hammer ขึ้นมานะครับ จนน่าจะตกผลึกแล้วนะครับ ว่าเจ้า Hammer เนี่ยนะครับ รูปแบบของใบต้องเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบของด้ามก็จะต้องเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะครับ เรียกว่าเจ้า Hammer นี่มันเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการแข่งขัน cutting ในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Hammer ที่ผมสั่งทำพิเศษนะครับ จาก สำนัก wanaknife ของน้าปุ้มเขานะครับ หลักๆเลยก็คือมันเป็นมีด cutting นะครับ ใบมีดยาว 10 นิ้ว ความกว้าง 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวด้าม 5 นิ้วตามสเปคของมีดแข่งขันนะครับ แต่ที่ผมเน้นพิเศษก็คือสันมันต้องหนานะครับ แล้วก็ตัวด้ามนี่เน้นเหลี่ยมมุมสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแข่งขันนะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก GO5 นะครับ ยาว 10 นิ้ว นะครับ ตัวสันมีดก็หนา 10 มิลนะครับ ผมต้องการ 10 มิลนะครับ ไล่เรียวสวยๆเลยนะครับ งานสวยๆ ตรงปลายก็เก็บมุมมานะครับ เป็นเขี้ยวงูนะครับ ผมเรียกแบบนั้นนะครับ สวยเลยนะ เก็บมุมสวยงามมากนะครับ ตัวใบเป็นคอ integral นะครับ เป็นลักษณะใบที่ต่อคอมาเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีกั่นต่อจากคอเข้ามานะครับ ประมาณ 2 นิ้วนะครับ เสียบกันกับด้ามนะครับ แล้วก็จะมีหมุดตัวหนึ่ง ตอกยึดใบไว้กับด้ามอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ยาว 5 นิ้ว เป็นประดู่ลายพาดกลอนสวยๆนะครับ ดูทรงมุมเห็นไหมครับเนี่ยผมให้น้าปุ้มเขาเก็บ มุมสวยๆเส้นคมๆนะครับแม่ถูกใจมากนะครับ สวยงาม ตัวไม้เนี่ยเขาคัดอย่างดีมาให้เลยนะครับ ไม้ประดู่ลายพาดกลอนสวยๆนะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ นะครับ เป็นเปลวไฟนะครับ เป็นตัว W wanaknife นะครับ เป็นโลโก้ของทาง shop ของน้าปุ้มเขานะครับ น้ำหนักมีดรวมประมาณ 800 กรัมนะครับ เวลาจับแล้วเข้ามือมากนะครับ ตัวด้ามเนี่ยออกแบบมาสุดยอดมากนะครับ ผมเป็นคนมือเล็กก็ยังจับได้ถนัดนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงอุ้งมือเนี่ยมันจะเข้าส่วนนี้พอดีนะครับ แล้วตรงช่วงเนื้อเราช่วงนี้มันจะเข้าตรงหลุมตรงนี้พอดีเลยนะครับ มือเล็กมือใหญ่จับถนัดหมดนะครับจนล่นมาทางด้านท้ายเนี่ยนะครับ ถ้ามือใหญ่ๆนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ lanyard ร้อยมีดก็ไม่หลุดมือแน่นอนนะครับ เนี่ย สมดุลมีดนี่จะตกไปที่ปลายใบพอดีนะครับ เหมาะกับการกระแทกเลยนะครับ แล้วเวลาวางมีดไว้กับพื้นเรียบเนี่ยนะครับ ผมจะ test มีด cutting แบบนั้นนะครับ วางมีดไว้กับพื้นเรียบๆนะบนโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ วางมีดไว้นะครับ ตัวใบเนี่ยนะครับ มันจะตกลงมาตรงนี้พอดีนะครับ คือด้ามเนี่ยองศาของด้ามจะพอดีเลยนะครับ เหมาะกับการฟันนะครับ ฟันลงไปเป็นมีด cutting นะครับ ตัวนี้เป็นมีดแบบ กั่นเสียบนะครับ คือมีกั่นต่อจากคอมีดเข้ามาเนี่ยนะครับ เสียบเข้ามาที่ด้ามนะครับ การที่สร้างเจ้า hammer ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมี 3-4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นเหล็กใบเนี่ยนะครับ เหล็กที่เป็นแท่งๆนะครับ มาตีแผ่ออกมาเป็นรูปลักษณะของใบนะครับ แล้วก็เป็นติดคอ integral มานะครับ แล้วก็จะมีกั่น ยาวมาประมาณ 2 นิ้วตรงนี้นะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเอาตัวด้ามเนี่ยนะครับ มาเหลาเป็นแท่งเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปในกั่นนะครับ ใส่อัดกาวเสียบเข้าไป ในกั่นตรงที่เป็นต่อจากคอมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ก็จะเป็นมีดกลโกลเลยนะครับ ใบมีดกลโกลแล้วก็ตัวด้ามเบ้อเร่อเลยนะครับ ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ก็จะแต่งใบเป็นรูปทรงคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มแต่งด้ามให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ยังเป็นหยาบๆอยู่นะ แต่ขึ้นทรงไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหยาบๆ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บทรงใบนะครับให้สวยนะครับ แล้วก็แต่งด้ามนะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมต่างๆนะครับ มันเป็นลักษณะของด้ามของเจ้า hammer มันนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือเก็บงานแล้วนะครับ ขัดเก็บงานสวยๆนะครับ เล่มนี้ผมสั่งประมาณครึ่งปีได้นะครับ <laughs> จริงๆแล้วนะปุ้มก็ทำจริงๆแค่ประมาณไม่ถึงเดือนก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ผมสั่งช่วงใกล้ๆหน้าฝนพอดีนะครับ ที่ช็อปนะปุ้ม ริมลำน้ำป่าสักนั่นน้ำท่วมทุกปีนะครับ ก็ขนของหนีน้ำประมาณ4 เดือนนะครับ <laughs> ผมได้มาใกล้ๆช่วงปีใหม่พอดีนะครับ มารีวิวให้ทุกคนชมกันเป็นมีดที่เปิดตัว เล่มแรกประจำปีใหม่นี้นะครับ ปี 66 นะครับ เป็นความภาคภูมิใจของผมอีกเล่มหนึ่งนะครับ ผมเชื่อถือศรัทธาน้าปุ้มนะครับ ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ว่าตามงานเขามาตั้งนานแล้วนะครับ น้าปุ้มมีคนนับถือเยอะนะครับ เพื่อนฝูงมากมายนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะนะครับ เป็นคนหนึ่งอีกคนหนึ่งในวงการมีดที่มีคนรักใคร่มากมายนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ชื่นชมผลงานของแกมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วพอน้าปุ้มเปิดตัวเจ้า Hammer ขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอ้โห ผมชอบตั้งแต่นั้นเลยนะครับ ชอบทั้งรูปแบบของมัน แล้วก็ชอบ ลักษณะของมันนะครับ ชอบชื่อมันด้วยนะครับ เจ้า Hammer เจ้าค้อนนะครับ แล้วก็ชอบคนทำด้วยนะครับ อันนี้เป็นความประทับใจส่วนตัวนะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้มีดเล่มนี้มาครอบครองนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ มาเสพความรู้ดูของมีคมกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ